ก็วันนี้คุณผู้ชมผมเห็นร้านร้านหนึ่งที่ผมมารับพี่น็อตบ่อยใช่ป่ะแล้วผมแบบขี่ผ่านบ่อยร้านเนี้ยเป็นร้านลูกชิ้นเจ๊ต้อยที่ผมบอกคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นคลิปว่าผมผ่านมาตลอดแล้วผมเห็นว่าลูกชิ้นเนี่ยไม้ละห้าบาทครับผม นี่ครับผมที่ผมบอกว่าไม้ละห้าบาทแล้วฝั่งนี้ที่ไม่ชุบแป้งเท่าไหร่นะครับ
ไม่ชุบด้านนั้นไม้ละสิบ
ไม้ละสิบโอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาฝั่งนี้หมดเลยเราไปชุบแป้งให้ผมเป็นห้าบาทใช่ไหม
ไม่ใช่สิ มันไม่ใช
<laughs> เอาครับผม่โอเคล้อเล่นครับผมหยอกเล่นครับผม โอ้ยเจ๊ต้อยมันมันอร่อยอย่างนี้ครับเนี่ยกินยังไงก็ไม่อิ่มเลยเนี่ยมีสูตรหรือเปล่าครับ
ของอร่อยก็อย่างเงี้ยเนาะ
มาต่ออีกสิบไม้
ฮะไม่อิ่มอีกเหรอ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eater Chai มหาเทพ กินสังหารนะฮะวันนี้เรามีสปอนเซอร์เข้ากับผมพี่
ไหนอ่ะ
นี่ไง
ไม่ใช่ใช่อันนั้นเป็นป้ายข้างทาง
<laughs> อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ย่านมหาลัยหอการค้านะครับก็วันนี้คุณผู้ชมผมเห็นร้านร้านหนึ่งที่ผมมารับพี่น็อตบ่อยใช่ป่ะแล้วผมแบบขี่ผ่านบ่อยร้านเนี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นร้านที่โคตรถูกเลยแล้วก็เหมือนแบบเขาเอามาตั้งขายเพื่อให้กลุ่มมหาลัยได้กินอ่าว่าแต่พี่อะมาทำอะไรแถวนี้มาพักทำไมแถวนี้อะพี่
ไม่ พี่พักแถวนี้ไม่ได้ไม่ได้มาทำอะไร
เอาเหรอ
เออพี่อยู่แถวนี้
มาพักแถวนี้ใช่ไหม
พี่อยู่แถวนี้อยู่แล้ว
ไม่ได้มาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบมีจุดประสงค์อย่างอื่นใช่ป่ะ
ไม่ไม่
<laughs> นึกว่าจะมีอะไรนะคุณผู้ชมแหม
ไม่มีครับผม ไปนู่นดีกว่าไปเข้าร้านอาหารดีกว่าเดี๋ยว
ไปเข้าร้านกันดีกว่าเนาะ
เออเดี๋ยวบิน
เดี๋ยวช่องบินไปตามมาครับผม อ่าคุณผู้ชมตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมนี่ครับผมอยู่ข้างหลังผมเลยนะนี่เป็นร้านเป็นร้านลูกชิ้นเจ๊ต้อยที่ผมบอกคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นคลิปว่าผมผ่านมาตลอดแล้วผมเห็นว่าลูกชิ้นเนี่ยไม้ละห้าบาทครับผมพี่
ห้าบาท
ห้าบาทโคตรถูกเลยแบบถูกมากแล้วไม้ไม่ใช่เล็กๆนะไม้ใหญ่มากโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูร้านของเจ๊ต้อยกันนะครับว่าอาหารที่ผมบอกว่าเป็นลูกชิ้นห้าบาทเนี่ยจะน่ากินและไม้ใหญ่ขนาดไหนบอกเลยว่าไม่เล็กแน่นอนไปดูกันเลย
อ่า เจ๊ต้อย ไม่เล็กแน่
มา ก็นี่เลยครับผมผู้ชมถึงแล้วนะครับผมร้านเจ๊ต้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมฮะไม้ละห้าบาทโอ้ยคุณผู้ชมนี่ครับผมที่ผมบอกว่าไม้ละห้าบาทแล้วฝั่งนี้ที่ไม่ชุบแป้งเท่าไหร่นะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ไม่ชุบด้านนั้นไม้ละสิบ
ไม้ละสิบโอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาฝั่งนี้หมดเลยเราไปชุบแป้งให้ผมเป็นห้าบาทใช่ไหม
ไม่ใช่สิ มันไม่ใช
<laughs> เอาครับผม่โอเคล้อเล่นครับผมหยอกเล่นครับผม <laughs> นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูนะผมที่ผมบอกว่าไม้ละห้าบาทนี่ไม้ใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยก็จะมีไส้กรอกแดงไส้กรอกนมปลาหมึกและปูอัดนะฮะบอกเลยว่าวันนี้ที่เรามายืนกินหน้าร้านนี้ที่ผมต้องกระซิบบอกกันนะเขาคงไม่ได้ยินหรอกนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ก็เอาเอาให้แบบหมดแบบทอดไม่ทันผมเลยอะคุณผู้ชมนะวันนี้กินให้ดูว่าเจ๊ต้อยจะตกใจหรือเปล่านะครับผมคงไม่ได้ยินหรอกเนาะไม่ได้ยินใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ยินค่ะ
ไม่ได้ยิน ตอบด้วยโอเคผู้ชมเดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยดีกว่ามาสิน
สินค้าของพี่มีทั้งหมดยี่สิบอย่าง
ยี่สิบอย่างอันนี้คือเป็นอย่างน้อย
เป็นอย่างน้อย
<laughs> มีอะไรบ้างครับผมยี่สิบอย่างเนี่ยมีไส้กรอกแดงแล้วก็ไส้กรอกแดงไส้กรอกแดงไส้กรอกแดง
กรอกแดง ไส้กรอกแดงไส้กรอกนมลูกชิ้นปลาหมึกปูอัดไก่ป๊อปลูกชิ้นกุ้งไก่หนังกรอบไส้กรอกชีสไส้กรอกแดงเกี๊ยวไส้กรอกเกี๊ยวไข่เห็ดทอดเกี๊ยวแผ่น
ไม่ใช่เหรอ อ่า โอ้ย
ที่ขึ้นมาและเป็นไฟตัวเด็ด
เพนไฟมีด้วยอันนี้เด็ดเลยใช่ไหมครับเพนไฟนี่เด็ดของทางร้านเลย
เด็ด เป็น signature ของที่นี่เลย
อืมใครมาคือต้องจัด
แน่นอน
จัดไปฮะเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตแบบรบกวนยืนกินหน้าร้านเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ผมขอถามหน่อยว่าเวลาคนซื้อกินปกติทั่วไปเนี่ยเขากินคนละกี่ไม้
ขั้นต่ำสี่
สี่ไม้ถ้ามากเหรอครับ
ก็ในราคาประมาณสองร้อยบาทรวมๆต่อหนึ่งท่าน
สองร้อยบาท โอ้มาผมมาสั่งกันเลยครับผมอันนี้คือทางร้านมีที่ใส่เป็นอะไรนะครับ
จานกระดาษให้จ้ะ
โอ้อันนี้คือไม่ไม่ไม่ได้ใส่แบบจานโฟมเพราะว่าเดี๋ยวมันโดนโดนความร้อนอ๋อ
ไม่ของร้อนอยู่โฟมไม่ได้ใช่
โดยผมก็ได้
นี่มันเกิดการก่อมะเร็งนะครับผมคุณผู้ชมคือมันจะเสียสุขภาพเรานี่ถือว่าดีมากครับผมเดี๋ยวผมขอจานกระดาษอันนึงหน่อยครับ
ได้ครับ
ภาชนะเรามีสองอย่างก็คือจานและถุงกระดาษ
อ๋อจานกระดาษนี่คุณผู้ชมน่ารักมากๆเอาแบบเซิร์ฟๆก่อนเอาเดิฟเอาเดิฟปูอัดครับผมสองไม้ปลาหมึกสองไม้ ไส้กรอกนมครับผมสองไม้
น้องไก่หกไม้เอาหวานเผ็ด
ไส้กรอกแดงสองไม้ไก่ยอพริกสองไม้สิบไม้ครับผมผู้ชมก็เอาแบบเอาเดิฟก่อนกินแบบ warm ท้องก่อนนะเดี๋ยวผมขอน้ำจิ้มหน่อยครับน้ำจิ้มทางร้านมีอะไรบ้างครับผมขอแบบเด็ดๆน้ำจิ้ม
ของเรามีน้ำจิ้มมะขามแล้วก็น้ำจิ้มไก่จ้ะ
มีสีเยี่ยมไหมครับ
อ่าขอน้ำจิ้มมะขามครับเอ้ยน้ำจิ้มไก่ดีกว่า
ได้ครับ อันนี้ครับ
จิ้มไก่ขอบคุณมากครับมาผู้ชมน้ำจิ้มไก่ของทางร้าน อู้ทำเลยครับอีโคตรน่ากินผู้ชมขออนุญาตนะครับโหผู้ชมโคตรน่ากินเลยครับผมดูดิน้ำจิ้มแบบใส่แบบฉ่ำๆเลยบอกเลยว่าน่าจะเด็ดมาครับผู้ชมอันนี้คือลูกชิ้นไก่ยอพริกนะฮะ อืมเฮ้ยพี่รสชาติดีนะไม่แย่เลยนะนุ่มมากอืมห้าบาทมันคือนุ่มกรอบโหผู้ชมคือแบบ อืม ลูกชิ้นนุ่มขนาดแป้งทอดมายังนุ่มเลย
เข้ามาต้องกรอบดิมันจะนุ่มได้ไง
ล้อเล่นล้อเล่นครับผมล้อเล่น
เราเล่นเราเล่นโอเคโอเค
จะแซวหน่อยเดี๋ยวคุณผู้ชมเครียด อืมเออบ้าง อืมโคตรถูกพี่นั่นคือสิบไม้กี่บาทสิบไม้ห้าสิบบาทเออก็นี้ก็อิ่มแล้วนะถ้าเป็นคนทั่วไปกิน อืมไส้กรอกแดงนั่นๆเลย อืมเออคุณผู้ชมลืมบอกนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม คือต้องบอกว่าคลิปยืนกินหน้าร้านเนี่ยอันนี้คือคลิปแรกที่จะลงให้คุณผู้ชมได้ดูกันแต่ว่าจริงๆเราถ่ายไปแล้วคลิปนึง
บอกเขาไป
แต่ว่าคุณผู้ชมโคตรแบบผมโคตรโคตรเศร้าเลยโคตรเศร้ามากๆเพราะว่าเราลืมเสียบไมค์ลืมเปิดไมค์คือทั้งคลิปแบบพูดแบบไม่มีเสียงอะแล้วคลิปนี้ไม่มีก็คือแบบ
ไม่ได้ดู
ให้คุณผู้ชมได้ชมแบบไม่ต้องมีเสียงเลยนะให้แบบอ่านปากเอาเอง อืมหมดแล้วครับผมสิบไม้เราไม่รู้ว่าถ้าเราสั่งเพิ่มเจ๊ก้อยเขาจะมีปฏิกิริยาไงครับผม
ต้อยต้อย
เจ๊ต้อยเจ๊ต้อย <laughs> อร่อยจังเลยครับผม
หมดเลยเหรอ
หมดเลยครับมันอร่อยอ่ะ เอาจริงไหมผมมารับพี่น็อตตั้งแต่สองเดือนที่แล้วผมอดเพื่อมากินร้านเจ๊ต้อยเลยครับผมวันนี้
จริงอ่ะโอ้โห
ใช่เดี๋ยวผมใส่ในนี้แล้วกันนะใส่ในถุงนี้แล้วกันนะครับจะได้นับกันแบบได้รู้ว่ากินไปเท่าไหร่เดี๋ยวผมเอาเพิ่มเลยนะ
ฮะ
เดี๋ยวค่อยคิดตังค์ทีเดียว สิบไม้ครับผมเหมือนเดิมขอน้ำจิ้มหน่อยนะครับ
ครับผม
อุ้ย โอ้พี่เอ้ยมาครับคุณผู้ชมปูอัดครับ อืม อืมคือถ้าเป็นร้านทั่วไปอื่นๆคือเขาแบบจะแข็งเลยใช่ไหมจะแข็งแล้วแบบแน่นแบบปวดกรามอ่ะกินแล้วแบบ feel ในการกินหายตอนนี้คือแบบโอ้โห ปึ้ม หมดแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปสั่งเพิ่มนะ
ว่าไงจ๊ะ
โอ้ยอร่อยอีกแล้วอ่ะขอเพิ่มหน่อยครับ
ครับ
มาฮะชุดที่สามอีกสิบไม้ราดไปเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม ผมว่าถ้ามากินเนี่ยถ้าไม่ราดผมว่าไม่ได้นะมันเป็นของคู่กันมันต้องราด มาคุณผู้ชมลุยกันต่อตอนนี้ฝนตกแล้วต้องเร่งหน่อยละ คือว่าเราจะไปต่อเลยเฉพาะตรงนี้เพิ่งสามสิบไม้เองนะอันนี้คือแบบเหมือนแบบผมดมไม่ใช่อะพี่ยังไม่ได้กินเลยอะเอางี้ดีผู้ชมต่อไหมแล้วก็พองั้นกล้องเปียกนะ
ต่อเลยแต่ว่าให้คุณผู้ชมโอนค่ากล้องมาด้วย
<laughs> ไปอะครับผมต่อครับผมพร้อมเพย์ไว้ได้เบอร์ผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับผม <laughs> โอนมาได้นะไปซื้อกล้องใหม่กล้องเปียกเฮ้ยลูกชิ้นหายลูกชิ้นหายไปไหนครับ
ทานพ่อไม่ทานน้อง
น้อยไม่ได้ นอกจากลูกชิ้นของเจ๊ต้อยเนี่ยมีอย่างอื่นด้วยพี่เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันอันนี้คือสามสิบไม้อยู่ตรงนี้นะเคยเห็นใครกินเยอะแบบนี้ไหมครับ
ไม่มี
ไม่น่าจะมีใช่ไหม
มีเราคนแรกที่กินได้ขนาดเนี้ย
รู้สึกยังไงครับเวลาเห็นแบบคนกินเยอะอย่างเงี้ย
ปลื้มปิ่มมากเลย
ปลื้มปิ่มมาก
เออ
ถ้ากินได้เยอะกว่านี้น่าจะดีกว่าใช่ไหม
ใช
จะได้แบบขายได้เยอะเนาะแต่ว่าผมว่าก็สุดยอดแล้วขายดีมากวันนี้ก็แม่ค้าขายดีแล้ววันนี้เราก็มาอุดหนุนแม่ค้าให้ขายดียิ่งกว่าเดิมนะครับผมเป็นการช่วยเหลืออร่อยแล้วก็ถูกใจดีด้วยแบบอารมณ์ดีด้วยวันนี้ต้องต้องฟรีแล้วไหมชมขนาดนี้
่ ใช่ ใช่ มาอุดหนุน
อ่าใช่
ได้
<laughs> เราเล่นครับผมเราเล่นครับมาพี่มากินอย่างอื่นบ้างโอ้ยเหลือห่อเดียวเหรอครับเห็ดทอดคุณผู้ชมอันนี้ผมว่าอ๋อมีอีกอยู่อ๋อมีมีอีกเยอะเลยเตรียมมาอีกเยอะอยู่นะครับผมผู้ชมก็เนี่ยผมว่าวัยรุ่นชอบแล้วยิ่งแบบมีผงด้วยอันนี้มีผงไหมฮะ
มีครับ
อ่าพุกผงพุกผงให้หน่อยฮะ
เอาอะไรดี
เอาแบบไหนเด็ดดีกว่าผมเลือกไม่ถูกเลยอ่ะโอเคจัดให้หน่อยนะครับผมว่าน่าจะไม่มีอะไรเด็ดกว่าแม่ค้าแล้วแหละไม่งั้นพ่อค้าเขาไม่ติดใจขนาดนี้หรอก
จัดให้ ใช่
ไม่ออกจากที่เลยเนี่ยอยู่ติดกันตลอดเลยอ่ะจริงๆต้องแบบเดินแบบสูบบุหรี่ข้างนอกเล่นแล้วผมว่าใช่ไหม
มีด้วยเหรอ
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
แค่นี้ไม่แรงจะเดินแล้วให้เดินถึงไหน นี่ต้องอย่างงี้ทีเด็ด
<laughs> อ่าอันนี้คืออะไรครับซอสอะไรครับ
ต้มยำกับสไปซี่
ต้มยำสไปซี่
เปรี้ยวหวานและเผ็ด
อ่าแซ่บๆลองดูหน่อยครับคุณผู้ชมอันนี้คือต้องใช้มือกินนะเท่านั้นเลยผมว่าอร่อย
ไว้พรุ่งนี้ยังกรอบเลยเนาะ
กรอบถึงพรุ่งนี้เลยอ่ะ
อืม
ครับ ใช่ไหม
อร่อยมากพี่
มาอยู่ด้านนู้นไป
เสียงดังฟังชัด
อืมเรากินมาเยอะขนาดนี้ยังยังไม่กินน้ำเลยนะทางร้านมีน้ำด้วย
เครื่องดื่มน้ำอัดลม
แหมหุ่นดูดิคุณผู้ชม
ยังไงล่ะ
เหมือนเตรียมกันน่ะแต่ไม่ได้เตรียมพ่อค้าแบบตบมุกแบบปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะสุดยอดเดี๋ยวเอาน้ำส้มผมรู้สึกกินแล้วมันสดชื่นนะครับเหมือนแบบโลกมันเปลี่ยนอย่างเงี้ย <laughs> พูดถึงผงแล้วเนี่ยอันนี้โคตรอร่อยเลยยิ่งกินกับผงยิ่งอร่อยอันนี้ผงรสดีใช่ไหมพี่
เหรอ ใช่ ไม่ใช่ดีรสไม่ค่อยดีกินแล้วติด ถ้าดีกินไม่ติด
<laughs> นี่ยอดจริงนะข้าวขาน้ำได้แล้วอันนี้น้ำเขียวของใครครับ
ว่าไงล่ะใช่ครับน้องครับ
โอ้ยอร่อยป่ะพี่เราไปเอาเพิ่มกันดีกว่ามาผู้ชมชิมได้แล้ว
ลองครบทุกอย่างหรือยัง
เอาทุกอย่างเลยนะฮะวันนี้งบไม่เยอะก็เลยแบบมาเน้นไม้ละห้าบาท เนี่ยที่ผมไปกินนั้นรอเนี่ยเพราะว่าผมรอให้ทอดนี้นะเนี่ย
เหรอ
ใช่ครับพูดซะน่าสงสารเลย ความเจ็บหน่อยนะครับ
อ้าวเราไหนหวานใช่ไหม
หวานใช่ครับมาพูดอีกแล้ว
ฟ้าแดดจะออกแต่มันตกหนักกว่าเดิมวะ
<laughs> นี่มาผมเปลี่ยนมุมหน่อยเมื่อกี้ฝนตกแรงเอ้าพอมาอยู่ตรงนี้ฝนหยุดยืนตรงนี้ดีกว่านะ มาผู้ชมก็เปลี่ยนมุมนะยืนข้างเจ๊ต้อยหน่อยนะครับผม ความอร่อยเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์
อารมณ์ดี
ลูกสุดท้าย อื้อหือมันแล้วคือมาเขายังแบนอยู่เลยพี่ไปต่อไปต่อ
หมดเราต้องเติม
หมดแล้วต้องเติมกินแข่งกับแม่ค้าทอดละพ่อค้าวาง อุ้ยร้อนมากเลยอะ
จากกระทะใหม่ๆของเราต้องร้อนเสมอ
ตอนนี้สี่สิบไม้นี่ถือว่าเยอะยังครับ
เฮ้ยน้องขึ้นสี่สิบแล้วเหรอ
สี่สิบแล้วครับ
ไปเก็บไปตรงไหนเนี่ยดูกระเป๋าเลยสิ
นี่ก็ปะ มาผู้ชมสิบไม้โอ้เป็นพีระมิดเลยอะสามเหลี่ยมจัตุรัสมาครับ อืม พี่ คุยร้อนร้อนจริงนั่นน่ะ หมดเลยนะผมหมดแล้วโอ้ยเจ๊ต้อยมันมันอร่อยอย่างนี้ครับเนี่ยกินยังไงก็ไม่อิ่มเลยเนี่ยมีสูตรหรือเปล่าครับ
จ้ะ ของอร่อยก็อย่างเงี้ยเนาะ
มาต่ออีกสิบไม้
ฮะไม่อิ่มอีกเหรอไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยังเลยครับ เนี่ยอีกสิบไม้นี่ก็หกหกสิบไม้ครับ
เอาเลยเนาะของอร่อยก็เอาไปเลยจัดให้เต็มเลย
หกสิบของอร่อยเอาไปเลยนี่คือให้กินฟรีเลยใช่ไหมครับ
อ่าได้ไม่มีปัญหา
<laughs> โคตรใจดีเลยเราเล่นเราเล่นนะครับ มาผู้ชม วางไว้นะครับ
เอาวางเลยจ้ะ
อันนี้ลูกชิ้นไส้กรอกนม
ยี่สิบไม้สามสิบหนึ่งยี่สิบหนึ่ง
หมายที่หกสิบครับผมหมายสุดท้าย
แต่เล่นว่าอีกนมแดงเหลือง
อืม
ใช่
ชิ้นสุดท้ายครับผม
อะไรฮะ
กินไงก็ไม่อิ่มอ่ะพี่
ของมันอร่อย
แหมเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าครับมีถาดไหนที่แบบใส่ลูกชิ้นได้ร้อยไม้เอาไม้ผมหน่อยขอร้อยไม้เลย
โอ้โหร้อยไม้ โอ้โห
น้องจะกินกลับมากินข้าวแล้วใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้
<laughs> ล้อเล่นครับผมอ่าวันนี้ก็ประมาณนี้นะพี่เนาะหกสิบไม้ก็ถือว่าเยอะไหมหรือว่ายังไม่เยอะ
เยอะ เยอะจ้ะ
เยอะต่อคนหนึ่งคนเยอะมาก
เยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวอันนี้ต้องนับไหมหรือว่าไม่ต้องนับไม่ต้องเนาะอืมก็กินหน้าร้านนะไม่ต้องนับหรอกโอเคก็นี่นะคุณผู้ชมนะหมดละหกสิบไม้เห็นเห็น
เห็นเห็น อ่ะผมรับมารับทิ้ง
กิน เดี๋ยวถามถามก่อนอันนี้ผมกินจริงๆใช่ไหม
จริงครับ
ต้องได้ได้ได้ตัดต่อไหม
ไม่ตัดต่อเรื่องจริงครับ
มีเอฟซี บอกว่าตัดต่อหรือเปล่ากินอย่างเงี้ย
เห็นเห็นชัดๆถ้าอยากรู้ใช่ไม่ใช่มาดูที่หน้าร้านได้
อ่านี่นะคุณผู้ชม ใช่มาดูที่หน้าร้าน
นะจะให้มากินอีกรอบหนึ่ง
อ่ะคนที่อยากดูต้องเลี้ยงด้วย
ใช่ ใครอยากดูมาจ่ายให้เงินให้ด้วยกินมากกว่าเดิมอีก
อ่าสุดยอดเลย
กินอีกมากคูณสองเยี่ยมมาก
นี่สุดยอดครับผมมากครับ <laughs> วันนี้ก็หกสิบไม้ก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันดีกว่าทั้งหมดเท่าไหร่ครับผมหกสิบไม้แล้วก็มีเห็ดทอดหกสิบไม้กับเห็ดทอดนี่
หกสิบไม้ไม้ละห้าหกห้าสามสิบ
สามสิบบาท
มานะครับ
สามร้อยบาท
<laughs> โอเคครับโอเคคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมจ่ายตังค์นะครับผมแล้วก็ฝากร้านดีกว่าฝากร้านว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ
วิภาวดีรังสิตซอยสองครับซอยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ
อ่าซอยสองคือขี่เข้ามาเจอเลย
เจอเลยครับเข้ามาเข้ามาจากปากซอยประมาณยี่สิบเมตรก็เห็นแล้วครับ
คือขี่ตรงเข้ามาคืออยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหม
ฝั่งขวาครับจากซอยเข้ามาฝั่งขวาครับ
ฝั่งขวา โอเคครับ
มีอยู่ร้านเดียวเขาอยู่ริมถนนเนี่ย
นี่ ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ช่วยกันกดไลค์กันรัวๆเลยนะครับผม
รัวรัวกดเยอะๆครับ
แล้วก็ กดเยอะๆแล้วก็ช่วยแชร์กันด้วย
ใช่ครับเพื่อเป็นกำลังใจของคนทำเพจนี้ครับ
อ่า สุดยอดสุดยอดขอบคุณมากครับเดี๋ยววันนี้เราคูณสองหกร้อยไปจ่ายไปโอเคครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ